สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ การผสมเกสรนะครับ พอดี ว่านสี่ทิศ บาน ออกมาให้ได้ชม ก็มี สีชมพู ชื่อ Beautiful Emotion ส่วนสีออกเขียวๆ ลายแดงๆนี้คือ Papilio Butterfly นะครับ เราก็จะใช้ เกสร ตัวผู้นะครับ อันนี้คือเกสรตัวผู้ นะครับ เราก็เขี่ยเกสรตัวผู้ออกมาเป็นละออง เห็นไหมครับ ละอองเกสรตัวผู้ นะครับ เราก็ไปจิ้มที่เกสรตัวเมีย ก็คือ เกสรตัวเมียคือเกสรตัวนี้ เกสรตัวเมียนะครับ เนี่ยมาจิ้มที่เกสรตัวเมีย นะครับ หรือ ถ้าเป็นเกสรตัวเมียของต้นไม้อื่นก็ได้นะครับ แต่อันนี้ เราจะสังเกตไม่ชัดเพราะว่าเป็น ดอกซ้อน ก็ต้องหาเกสรตัวเมีย ลำบากหน่อย นะครับ ก็จิ้มดู หรือจะไป ต้นไม้ อื่น ว่านสี่ทิศตัวอื่นที่บานนะครับ ในสวนก็มีสยามสตาร์ที่บานดอกสีแดงๆนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ จิ้มเอาไว้จิ้ม นะครับ ถ้าหากว่า เขาติดฝักเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้คือติดฝักแล้วนะครับ อันนี้คือติดฝักแล้วนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตก ถ่ายคลิปฝนตกครับ ก็มาชม ให้มาให้ท่านได้รับชมกันดูนะครับ วิธีการผสมเกสรขอบคุณมากครับ